หนูจูนตะลุยทั่วถิ่นนำเรื่องศาสตร์และศิลป์มาเจอคุณแล้วค่ะ
ถึงดำดินหนูก็จะไป
ตอนนี้หนูจูนอยู่ที่จังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย จังหวัดบึงกาฬค่ะ
สวัสดีบึงกาฬจังหวัดใหม่ เหนือสุดในแดนอีสานด้านฝั่งโขง งามธรรมชาติมากวัฒนธรรมนำเชื่อมโยง ศาสนสถานบ้านเรือนโรงล้วนงามตา เดิมทีอำเภอบึงกาฬมีชื่อเดิมว่าชัยบุรี ซึ่งขึ้นกับจังหวัดนครพนม จนกระทั่งปี 2460 ได้ถูกโอนย้ายให้ขึ้นต่อจังหวัดหนองคาย และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบึงกาฬ บึงกาฬได้ถือแจ้งเกิดเป็นจังหวัดน้องใหม่ ภายหลังพระราชบัญญัติตั้งจังหวัดบึงกาฬ พุทธศักราช 2554 มีผลบังคับใช้ โดยแบ่งการปกครองออกเป็น 8 อำเภอ มีพื้นที่ทั้งหมด 4,305 ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากรเกือบ 400,000 คน
บึงกาฬเนี่ยนะฮะถ้าดูหลักๆเลยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำเนี่ยก็มาจุดนี้แหละฮะมาดู ชีวิตสองฝั่งโขงจะให้ความสุขนะฮะแล้วก็ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์มากลมเนี่ยพัดมาจากฝั่งลาวนะฮะซึ่งฝั่งนู้นเนี่ย มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก
เนื่องจากบึงกาฬมีพื้นที่ติดแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำจะไหลเชี่ยว ชาวบ้านต้องเปลี่ยนอาชีพจากการจับปลามาปลูกผักบนที่ดอน กระทั่งปัจจุบันพ่อค้าคนกลางได้เข้ามามีบทบาท โดยเข้ามารับซื้อและส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่ ปลูกผักที่เป็นที่ต้องการของตลาด อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงตรงข้ามกับตัวจังหวัดเป็นเมืองปากซัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเส้นแบ่งเขตแดนไม่สามารถแบ่งแยกความเป็นพี่น้องไทยอีสานออกจากพี่น้องลาวได้ เพราะคนสองฝั่งโขงยังคงเดินทางไปมาหาสู่ และค้าขายกันอย่างเสรี ตามตลาดสองฝั่งโขงในทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ จะว่าไปสายน้ำโขงนี้เป็นมากกว่าแม่น้ำ เพราะมันคือวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ และการบริโภคของคนสองฝั่งโขง
ตัวละ60หนูป่าหนูหวายแต่ว่าบ่ปักมือเนาะ
สู่การใช้เครื่องจักรเพื่อเพิ่มจำนวนการผลิต แม้แต่การทอผ้าขาวม้าใช้ในครัวเรือนสำหรับพันผูกพาดโพกคาด และคลุมร่างกาย พัฒนาเป็นผ้าขาวม้าหลากสี มีลวดลายแตกต่างกัน เช่นลายดอกผักแว่น ลายข้าวต้มมัด นอกจากนี้ยังมีการนำรากไม้ตามหัวไร่ปลายนา จากเดิมถูกเผาทิ้ง และไม่เคยนำมาใช้ประโยชน์อะไร กระทั่งเมื่อไม้เริ่มหายาก รากไม้ที่ถูกตัดทิ้งมากกว่า 20 ปี ก็ถูกขุดขึ้นมา เพื่อนำมาสร้างเป็นเฟอร์นิเจอร์ ที่ยังคงรูปลักษณ์ตามธรรมชาติของรากไม้ ไม่น่าเชื่อว่าจังหวัดเล็กๆ อย่างบึงกาฬจะอุดมด้วยศาสตร์แห่งการล้อมรวมทางวัฒนธรรม สะท้อนเป็นศิลป์ในวิถีชีวิต และภูมิปัญญาให้คนต่างถิ่นได้เรียนรู้ อย่างไม่รู้จบ สำหรับสำนวนไทยที่เกี่ยวกับบ้านเมือง เช่น ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว หมายถึง บ้านเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ ศาสตร์และศิลป์ตอนต่อไป หนูจูนจะเดินทางขึ้นเหนือหรือล่องใต้ ไปเจอกับคุณที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ชื่นใจจังเลย
<laughs> ชื่นใจจริงอะคะ
จะไปขอเปิดประตู ชาวไทยจะได้เรียนรู้ศาสตร์และศิลป์มีอยู่